สวัสดีครับ วันนี้ก็เราอยู่ใน map Brookhaven Roleplay นะครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเสกผีโกโกวาโกซือคิมิซึนิดาใน map นี้นะครับนะ นี่ก็ผมก็ได้เตรียมขั้นตอนมาแล้วนะ ผมได้ไปหามาว่าวิธีการเสกผีโกโกวาโกซือคิมิซึมิดามันทำยังไงนะครับนะ มาอย่างแรกก็คือเราเข้า map กันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้ากันเลยโอเคนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน map Brookhaven นะครับ ซึ่งในเกมนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับนะ แต่ว่าในเกมจริงเนี่ยเป็นเวลาประมาณตี 3นะครับนะ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการกันเลย มีอยู่ทั้งหมด 10 ขั้นตอนนะครับ อย่างแรกให้ไปที่ใต้สะพานตรงนี้นะครับนะ ไปที่ใต้สะพานตรงสนามบินตรงนี้นะครับนะ ก็ใช้ขออนุญาตใช้ตัวช่วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นการทำให้ไวขึ้น ใต้สะพานแล้วอย่างต่อไปนะครับ ต่อไปก็วิธีต่อไปก็กดท่าเต้น dance 6 นะครับ ขออนุญาตตรงนี้ dance 6 ก็คืออันนี้ ชึบ เต้น dance 6 อย่างนี้นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ใต้สะพานอีกฝั่งหนึ่งตรงร้าน auto shop นะครับนะ ไปโอเคนะครับ ผมก็มาถึงสะพานอีกที่หนึ่งแล้วนะครับนะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ครับ ให้กดท่านี่ครับ roll ท่านี้ครับนี่ท่านี้เลย ชึบ นี่ พอได้อย่างนี้แล้วก็ให้ทุกคนมาที่ป้ายโฆษณา และพิมพ์ว่า Summon โกโกวานะครับนะ ไปที่ป้ายโฆษณาตรงไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นแบบตรงที่คิดว่าอยากจะพิมพ์ตรงไหนก็ไปพิมพ์นะครับนะไอ้ป้ายโฆษณาก็คือไอ้ตรงนั้นอะนี่นะมีเซอร์ไพรส์ด้วยใครเขาไม่หลับไม่นอนอย่างตี 3แล้วนะมามีคนไทยโยนโอเคนะ มาก็ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Summon โกโกวานะ โอเค ก็พิมพ์แบบตามนี้เลยครับนี่แล้วก็ผมลืมเขียนไว้นะครับ มันต้องปรับเป็นสีเหลืองนะครับ ให้เหมือนกับชุดนี่ให้เป็นอย่างนี้นะครับนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็อย่างต่อไปคือให้ไปหยิบหนังสือที่โบสถ์นะครับ ก็คือให้ไปที่โบสถ์นะ ก็โบสถ์อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ ก็ไม่ได้ไกลมาก แนะนำถ้าเจอป้ายโฆษณาแนะนำให้มานุ้ยก่อนนะ เพราะมันใกล้กับโบสถ์จะได้แบบมาขั้นตอนต่อไปเอาไว้นะ ขั้นตอนต่อไปคือให้มาหยิบหนังสืออยู่ตรงโบสถ์ ก็คือหนังสือตรงนี้นะครับผมนะ ให้กดหยิบมาปุ๊บได้หนังสืออย่างนี้นะ แล้วก็วิธีต่อไปก็คือให้กดระฆังตีระฆังครับ เรียบร้อยแล้วครับ ให้ไปที่ใต้สะพานตรงสนามบินอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ไปที่ตรงสนามใต้สะพานที่เดิมเลยครับ ตอนต้นคลิปเลยนะ นี่ใต้สะพานตรงนี้นะครับผมนะ โอเค มาแล้วทุกคน เราจะเจอผีโกโกวาแล้ว ผีโกโกวาน่ากลัวแค่ไหน อย่างต่อไปให้พิมพ์ว่าในแชทว่า summon โกโกวา verify นะครับนะ ก็ถ้าใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูตามเลยนะครับ เห็นไหมผีโกโกวาเริ่มโผล่มาแล้วทุกคนเราต้องรีบหนีถ้าไม่งั้นเราไม่รอดแน่ทุกคน ไงผีโกโกวาทุกคน เรารีบหนีกันหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวผีโกโกวามาทุกคนเห็นไหมผีโกโกวาอยู่ตรงนู้นทุกคนเราต้องใช้อะไรไวๆอ่ะไอ้มอไซค์แล้วกันอ่ะเราต้องรีบหนีแล้วเดี๋ยวผีโกโกวามันจะมาฆ่าเรานะครับนะขอปรับเต็มจอ ทุกคนเรารีบหนีก่อนเถอะที่ผีโกโกวาจะมาเฮ้ยมันเริ่มใกล้เรากับทุกคนมันเริ่มใกล้กับเราทุกคนตอนนี้ผีโกโกวามาแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ย